อ่านให้ฟัง by She นำเสนอรายการ คติธรรมก่อนนอน ออกอากาศทุกวันเวลา 21 นาฬิกา จากเฟซบุ๊กของคุณพศิน อินทรวงค์ เรื่อง 12 ข้อคิดที่ได้จากการเสียชีวิตของคุณย่า โพสต์อีกครั้งเนื่องในวาระครบรอบ 8 ปีของการเสียชีวิตของคุณย่า เมื่อหลายวันก่อนผมได้เดินทางไปเฝ้าคุณย่าที่จังหวัดพัทลุง ท่านป่วยหนักด้วยโรคชรา และมีอาการแทรกซ้อนหลายอย่าง ทางโรงพยาบาลจึงให้รักษาตัวอยู่ในห้อง ICU ทันทีที่ผมเข้าไปเห็นคุณย่า พบว่าท่านพูดไม่ได้แล้ว และยังหายใจเองไม่ได้ด้วย ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจและอุปกรณ์ช่วยชีวิตมากมายที่ผมไม่รู้จัก ผมเห็นคุณย่านอนอยู่บนเตียง ท่านหอบหายใจแรง ผมจึงเดินเข้าไปกระซิบข้างๆหูของท่านว่า ผมมาเยี่ยมแล้วนะ จากนั้นก็ยืนมองท่านอยู่นานโดยไม่ได้พูดอะไรอีก อาการของคุณย่าตลอดหลายวันไม่ดีขึ้นเลย ในช่วงเวลานั้นผมได้ทำอะไรหลายอย่างที่ผมไม่เคยทำ ได้เช็ดตัวให้คุณย่า ได้เปลี่ยนผ้าอ้อมให้ท่าน ทุกๆวันผมพูดข้างๆหูของท่านให้ท่านคลายกังวล และไม่ต้องเป็นห่วงอะไรอีก ผมรู้ดีว่าคุณย่ายังรับรู้ถึงสิ่งที่ผมต้องการสื่อสารได้ จิตของท่านยังคงอยู่ เพียงแต่ร่างกายไม่สามารถตอบสนองได้เท่านั้น อาการทางกายของคุณย่าทรุดลงเรื่อยๆเป็นลำดับ จนถึงเช้าวันที่ 20 มีนาคม 2557 เวลา 6:03 น.ท่านก็เสียชีวิตลงอย่างสงบด้วยวัย 90 ปี การตายของคุณย่าสอนอะไรผมหลายอย่าง ท่านไม่ได้สอนผมผ่านคำพูด ทว่าท่านสอนผมผ่านความตายของท่าน ท่านใช้ลมหายใจสุดท้ายของท่านแทนตำราเล่มใหญ่ แม้ไม่มีคำอธิบายใดๆ แต่มันทำให้ผมเข้าใจถึงบางสิ่งได้ดียิ่งกว่า และผมได้สรุปบทเรียนชีวิตที่คุณย่าได้ใช้ชีวิตของท่าน สอนผมไว้เป็นข้อๆ ดังนี้ 1. ทุกคนล้วนเป็นที่รักของใครสักคน ในโรงพยาบาลนอกจากคุณย่าแล้วยังมีผู้ป่วยคนอื่นๆที่พักรักษาตัวอยู่เป็นจำนวนมาก ทุกๆวันผมจะเห็นภาพการต่อคิวยาวเหยียดเพื่อรอรับการรักษาจากแพทย์ มีทั้งเด็ก คนแก่ ผู้ชายและผู้หญิง ผมคิดว่าคนเหล่านี้คงเป็นที่รักของใครสักคน มือของเขาเหล่านั้นไม่เคยว่างเปล่า หากแต่ถูกกุมด้วยมือของใครอีกคนที่เขารัก และรักเขา บางทีถ้าเรามองผู้อื่นด้วยความรู้สึกเช่นนี้ คงดีไม่น้อย ความรู้สึกที่ว่าคนที่เดินสวนทางกับเรา คงเป็นที่รักของใครสักคน มันอาจทำให้เราคิด พูดและแสดงออกต่อกันด้วยความรักมากกว่าทุกวันนี้ 2. ความรักความเข้าใจและการปล่อยวางเป็นสิ่งสำคัญ เมื่อมีชีวิตเราควรรักให้ดีที่สุด เราควรทำดีกับผู้คนรอบข้าง และมีความเข้าใจให้กับครอบครัว เพื่อนฝูง รวมทั้งบุคคลที่มีความเกี่ยวข้องกับชีวิตของเรา เพราะความตายมาถึงเราได้ตลอดเวลา เราควรพูดในสิ่งที่ควรพูด ทำในสิ่งที่ควรทำ และไม่ควรเก็บความอคติใดๆไว้กับใจ ควรกล่าวคำว่าขอโทษและให้อภัยอยู่เสมอ อย่าได้กักเก็บถ้อยคำเหล่านี้ไว้ แต่ควรใช้มันเพื่อปลดปล่อยจิตวิญญาณของเราให้เป็นอิสระจากความรู้สึกผิดบาป เมื่อเราใช้ชีวิตด้วยความรักและความเข้าใจเป็นพื้นฐานแล้ว เมื่อถึงเวลาตายเราย่อมปล่อยวางจากบุคคลอันเป็นที่รักได้ง่ายขึ้น ไม่สงสัย ไม่ติดค้าง เป็นการจากลาด้วยความปิติ เพราะได้ทำดีต่อกันจนถึงที่สุด เมื่อนั้นความตายที่แสนเศร้าจะถูกเปลี่ยนเป็นความทรงจำที่สวยงาม ทำให้การมีชีวิตอยู่ของเรามีความหมายยิ่งขึ้น 3. ความตายอยู่ใกล้กว่าที่เราคิด เมื่อเราใช้ชีวิตเรามักวางแผนการใช้ชีวิตไว้มากมาย พรุ่งนี้เราจะทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ เราฝากชีวิตของเราไว้กับวันพรุ่งนี้เป็นส่วนใหญ่ แต่เราไม่เคยรู้เลยว่าเราจะมีพรุ่งนี้อยู่หรือไม่ ทุกคนรู้ว่าตัวเองต้องตาย แต่น้อยคนนักที่จะเตรียมตัวตาย เราได้ยินข่าวว่ามีคนตายอยู่ทุกวัน แต่เราก็ยังไม่เคยระลึกถึงความตายอยู่นั่นเอง 4. ความตายพรากคุณไปจากทุกสิ่ง ในชีวิตของคุณต่อให้คุณร่ำรวยแค่ไหน มีชื่อเสียงแค่ไหน มีอำนาจวาสนาแค่ไหน แต่เราทุกคนล้วนเท่าเทียมกันด้วยความตาย เมื่อคุณตายคุณเอาอะไรไปไม่ได้เลย ทั้งของรักและคนรัก คุณมาตัวเปล่าและไปตัวเปล่า เราทุกคนไม่แตกต่าง ไม่มีใครจะดีไปกว่าใครเมื่อพูดถึงเรื่องของความตาย 5. การใช้ชีวิตที่ผ่านมามีผลต่อความไม่หวั่นไหวของใจ คุณย่าของผมท่านเป็นคนที่ชอบทำบุญ สวดมนต์ ถือศีล เจริญภาวนา ท่านมีชีวิตใกล้ชิดกับกิจกรรมเหล่านี้มาตั้งแต่สมัยยังอายุไม่มาก ผมคิดว่าสิ่งเหล่านี้มีผลเป็นอย่างมาก ที่ทำให้ท่านมีช่วงชีวิตสุดท้ายที่สงบเย็น ไม่วุ่นวายใจ แม้รู้ชัดว่าความตายใกล้มาเยือนในไม่ช้า 6. ร่างกายไม่ใช่สิ่งจีรัง การเช็ดตัวคุณย่าในวันที่ท่านไม่รู้สึกตัว ทำให้ผมได้ใช้ปัญญาวิเคราะห์ร่างกายตามสภาพความเป็นจริง เราเกิด เราแก่ แล้วเราก็เจ็บก่อนที่เราจะตาย สภาพของความชราไม่ใช่สภาพที่น่าดู มันเกิดกับเราทุกผู้ไม่อาจหนีไปได้ ร่างกายคนเรานั้นไม่ใช่ที่พึ่งพาของความสุขอันเที่ยงแท้ มันเป็นของปลอม เป็นสิ่งที่อยู่เพื่อรอวันเสื่อมสภาพ เราควรรักษาดูแลแต่ไม่ควรเอาใจเข้าไปยึดติดเกินความจำเป็น 7. เราต้องใช้ของปลอมไปเอาของจริง เฉลี่ยแล้วมนุษย์เราจะมีร่างกายแข็งแรงอยู่ได้ประมาณ 45 ปี หลังจากนั้นร่างกายก็จะค่อยๆเสื่อมสภาพลงอย่างรวดเร็ว คุณภาพของร่างกายนั้นลดลงทุกวัน และเราควรใช้มันเพื่อประโยชน์สูงสุด เราควรตั้งคำถามว่าทุกวันนี้เราใช้ร่างกายของเราทำสิ่งใดอยู่ ใช้มันเพื่อกอบโกย ใช้มันเพื่อหาความสุขไปวันๆ ใช้มันเพื่อช่วยเหลือผู้อื่น หรือใช้มันเพื่อเรียนรู้ความเป็นจริงของโลก การใช้ร่างกายของเรานี่เองจะเป็นตัวชี้วัดว่าชาตินี้เราเกิดมาคุ้มค่าหรือตายไปฟรีๆอย่างไร้ประโยชน์ 8. เราเป็นหนึ่งเดียวกับทุกสิ่งและทุกคน ความตายนั้นพรากเราจากทุกสิ่งก็จริง แต่มันก็ทำให้เราเข้าใจได้ว่าเราเป็นส่วนหนึ่งของทุกสิ่ง เราเป็นส่วนหนึ่งของกันและกัน ไม่มีใครที่เราสมควรเกลียด ไม่มีใครที่เราสมควรโกรธ แต่ที่เราโกรธกัน เกลียดกัน เพราะเราต่างหลงลืมไปว่าเราเป็นเพื่อนมนุษย์เหมือนกัน เป็นส่วนหนึ่งของกันและกัน ความตายทำให้คุณมีจิตใจที่เมตตาขึ้น ความตายทำให้คุณลดอัตตาตัวตน ความตายทำให้คุณเสียสละ มีน้ำใจได้มากขึ้น ความตายทำให้คุณเข้าใจโลกตามความเป็นจริง จงมองความตายอย่างเป็นมิตร มองมันอย่างใช้ปัญญา แล้วเราจะได้ทั้งเพื่อนและสติปัญญาเพิ่มขึ้นมาด้วย 9. แท้จริงแล้วชีวิตก็มีเท่านี้ หลังจากคุณย่าเสียชีวิตลง พนักงานโรงพยาบาลได้นำร่างไร้วิญญาณของคุณย่าไปที่ห้องดับจิต ในนั้นมีศพอื่นๆอยู่ด้วย วินาทีนั้นผมได้ตระหนักว่าชีวิตคนเรามีอยู่เท่านี้เอง เกิดมาใช้ชีวิตผ่านร้อนผ่านหนาว แล้วก็เดินทางมาถึงจุดนี้ จุดที่ชีวิตพาเราไปสู่ความไร้ชีวิต ศพคุณย่าของผมถูกเก็บไว้เพื่อรอไปทำพิธีทางศาสนาต่อไป ระหว่างนั้นผมได้ทำการอาบน้ำชำระร่างกายให้คุณย่าเป็นครั้งสุดท้าย ผมค่อยๆบรรจงทำหน้าที่ของผมอย่างดีที่สุด ผมสวมเสื้อผ้าให้ท่าน มันเป็นชุดสีขาวบริสุทธิ์ เหมือนเมื่อครั้งที่ท่านชอบใส่ไปปฏิบัติธรรม มีถุงเท้าคู่โปรด มีรองเท้าใหม่ รวมทั้งหมวกไหมพรมสีขาว ทำให้ท่านดูคล้ายเด็กน้อยกำลังหลับไหล คุณย่าของผมนอนอยู่ในห้องนั้น จนมีพระมารับท่านไปที่วัด เพื่อทำพิธีทางศาสนา เสี้ยวเวลานั้นเองผมรู้สึกได้เลยว่าชีวิตคนเรานั้นสั้นจริงๆ 10. มิตรภาพยังอยู่แม้ตัวตายไป ในงานศพคุณย่ามีผู้คนมากหน้าหลายตา ทั้งคนที่ผมรู้จักและไม่รู้จัก ทั้งญาติผู้ใหญ่และญาติผู้น้อย ทุกคนต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าท่านเป็นเหมือนเจ้าของวัด เพราะมาทำบุญตักบาตรแทบทุกวัน เมื่อครั้งที่สุขภาพยังแข็งแรง สิ่งดีๆที่เรากระทำต่อผู้อื่นเท่านั้นคงอยู่ และการพูดถึงน้ำจิตน้ำใจของผู้ที่จากไป ก็คือการบอกลาของผู้ยังมีชีวิต ถ้าคุณเป็นคนโอบอ้อมอารี ลูกหลานของคุณก็จะได้รับคำชื่นชมไปด้วย เขาจะได้รับรอยยิ้มและกระแสแห่งมิตรภาพจากทุกสารทิศ คุณย่าได้จากไปแล้ว แต่เพื่อนพี่น้องลูกหลานยังเก็บความทรงจำดีๆที่มีต่อท่านไว้เสมอ 11. การทำจิตให้ถึงพร้อมสำคัญกว่าอะไรทั้งหมด วันที่ความตายมาเยือนเราต่างไร้ตัวช่วย ไม่มีใครช่วยใครได้ ต่อให้รักกันแค่ไหนก็ช่วยกันไม่ได้ มันเป็นเรื่องของเรา เป็นเรื่องของแต่ละบุคคล เป็นช่วงเวลาที่เราต้องพึ่งพาตนเองอย่างยิ่ง ทั้งสิ่งอันเป็นที่รักและบุคคลอันเป็นที่รัก สองสิ่งนี้จะแปรเปลี่ยนเป็นความยึดติดทั้งหมด หากจิตใจไม่ได้รับการฝึกฝนมาดีพอ นี่คือจุดน่ากลัวของความตาย ความตายไม่ได้น่ากลัวเลยสำหรับผู้ไม่ประมาทที่ฝึกตนมาดีพอ เพราะแท้จริงแล้วความตายก็คือประตูที่เปลี่ยนผ่านไปสู่โลกทั้งสาม นั่นคือ โลกแห่งความสว่าง โลกแห่งความมืดมิด และโลกแห่งปัญญา เราจะเดินทางไปสู่โลกใดก็ขึ้นอยู่กับว่าจิตของเราไปไหน จงเตรียมจิตของเราไว้ให้พร้อม แล้วเราจะไม่กลัวความตายอีกต่อไป 12. ทุกคนล้วนมีเรื่องราวชีวิตอันยาวนาน ในวินาทีที่คุณย่าเสียชีวิตลง ผมมองไปที่ร่างไร้วิญญาณของคุณย่า ผมสงบนิ่งและบอกกับตัวเองว่า คุณย่าเดินทางมาไกลมาก ทั้งร่างกายและจิตใจ ท่านข้ามน้ำ ข้ามภูเขา ข้ามทะเล กว่าชีวิตของท่านจะสิ้นสุดลงด้วยวัย 90 ปี ท่านเคยเป็นมาทุกสิ่ง ท่านเคยเป็นเด็กมาก่อน ท่านเคยเป็นสาวสวย ท่านเคยมีความฝัน เคยมีความรัก เป็นคนจน เป็นคนรวย เป็นคนสำคัญ เป็นคนไม่สำคัญ ท่านเคยมีลูกชาย ลูกสาว เคยมีหลานชาย หลานสาว เคยสำเร็จ เคยล้มเหลว เคยทำถูกต้อง เคยทำผิดพลาด เคยหกล้ม เคยลุกขึ้นสู้ เคยชนะ เคยแพ้ ท่านผ่านมาหมดแล้วทั้งรอยยิ้มและน้ำตา ชีวิตของย่าคือละครเรื่องยาว แต่ที่สุดแล้วทุกอย่างก็ผ่านไป เมื่อมีละครเริ่มก็ต้องมีละครจบ เหมือนสายลมเย็น เหมือนสายฝนโปรย เหมือนพระอาทิตย์ขึ้น เหมือนพระอาทิตย์ตก มันคือเวลาอันยาวนาน ทว่ารวดเร็วดุจกระพริบตา หลายปีก่อนผมเคยถามคุณย่าว่าย่ากลัวตายหรือเปล่า ย่ายิ้มแล้วตอบสั้นๆว่าไม่รู้จะกลัวทำไม เมื่อถึงเวลาตายมันก็ต้องตาย ขณะที่เราทั้งหลายกำลังใช้ชีวิต คุณย่าของผมก็นั่งรอ ท่านรอ และในที่สุดวันที่ท่านรอคอยก็มาถึง ท่านได้พบกับสิ่งที่ท่านรอคอยหลังจากใช้ชีวิตมา 90 ปี ช่างเป็นเวลายาวนาน ทว่าแม้นานแค่ไหน แต่ก็ต้องมีวันสิ้นสุด หากแม้บทความของผมจะก่อให้เกิดบุญกุศลอันใด ผมขออุทิศบุญกุศลนี้แด่คุณย่าของผม ผู้หญิงคนหนึ่งผู้ซึ่งทำหน้าที่ของชีวิตได้อย่างดีที่สุด เป็นบุคคลผู้อยู่ในความทรงจำสีขาว เป็นบุคคลผู้เป็นแรงบันดาลใจในการเขียนบทความชิ้นนี้ของผม ขอคุณย่าจงเบิกบานอยู่ในดินแดนแห่งแสงสว่างและปัญญา ดังเช่นกุศลทั้งปวงที่คุณย่าได้กระทำไว้ดีแล้วด้วยเถิด กลับมาติดตามรับฟังคติธรรมก่อนนอนจากอ่านให้ฟัง by She ได้ใหม่ในคืนพรุ่งนี้ สำหรับคืนนี้ขอทุกท่านหลับเป็นสุข ฝันดี ราตรีสวัสดิ์